สวัสดีค่ะน้องใบตองนะคะโหช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะน้องใบตองก็จะมาทำเมนูทอดมันหัวปลีนะคะ วัตถุดิบสำคัญเลยนะคะ ก็จะมีหัวปลีนะคะ แล้วก็มีมะนาวนะคะนี่ก็จะเป็นมะนาวนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ก็จะมีไข่2ฟองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็
พริกแกงเผ็ดค่ะ
ใช่ละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมูสับ
แล้วก็มีหมูสับนะคะ แล้วก็ จะมีใบมะกรูดนะคะ เดี๋ยวเราจะมา หั่นใบมะกรูดเป็นฝอยๆนะคะ แล้วก็มีผักชีไว้ประดับตกแต่ง น้ำจิ้มทอดมันนะคะ ส่วนขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำที่แช่หัวปีก่อนนะคะ ก็คือเอามะนาวกับเกลือนะคะ เอาน้ำใส่ เอามะนาวบีบ แล้วก็เอาเกลือผสมไป เพื่อไม่ให้หัวปี ดำนะคะ
ใช่ค่ะ
จากคลิปก่อนที่แม่รสเคยทำต้มยำหัวปีนะคะ อันนั้นแม่ใช้น้ำส้มสายชูกับมะนาวนะคะ ก็ได้นะคะ มันมีหลายสูตรนะแต่วันนี้แม่รสจะใช้เกลือกับ
ใช่ค่ะ
มะนาว โอเค เราไปทำขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะเอาเกลือใส่1ช้อนนะคะ นี่เลย
แล้วคนให้เกลือละลายเลยค่ะน้องใบตอง
คนเลยนะคะ
หลังจากนี้นะคะ เราก็จะบีบมะนาวลงไป ปึ๊บ เปลือกมะนาวเราก็ใส่ไว้ในนี้เลยค่ะ
ว้าว นี่คือ
ค่ะ ใส่ไปอีกเพื่อไม่ให้หัวปีดำนะคะทุกคน
โอ้
เวลาหัวปีดำก็จะดูไม่น่ากินเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่
โอเค
แต่เรา
หลังจากนี้แม่รสก็จะ หั่นหัวปลีนะคะ
หั่นหัวปลี
นี่นะคะ หัวปลีเราก็ ตัดทิ้งนะคะ แล้วก็แกะ เปลือกที่เป็นสีม่วงๆออกไปนะคะ สีนี้ค่ะ แกะไปจนเห็นเป็นสีขาวนะคะ
โว้นี่ แกะออก
เพราะอันนี้มันจะแข็งเนาะ เราจะกินอ่อนๆที่อยู่ข้างในนะคะทุกคน
โอ้โห
อีกหนึ่งใบก็แล้วกันเนาะ กินอ่อนๆไปเลย โอเค เรียบร้อยนะคะ ตัดตรงนี้ทิ้งเลยค่ะ แล้วก็ผ่าครึ่งเลยนะคะทุกคน ผ่าครึ่งนะ
ว้าว
แล้วตรงนี้นะคะ เราเอาไปแช่น้ำไว้ก่อนเลย อันนี้เราคว่ำแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ กันดำเนาะ เอาแกนมันออกนะคะ แบบนี้ เอาแกนออกเลย โอเคนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะเอาที่มันเป็นแบบ เคาะค่ะ เนี่ยค่ะ ที่มันเป็นอย่างนี้ออกมานะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เราจะเอาตรงนี้ค่ะออกนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะไม่ ตรงนี้เราจะไม่กินนะคะ เราจะกินเฉพาะขาวๆตรงนี้ โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะเคาะออกมาให้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ แม่รสก็จะหั่นครึ่งนะคะ ทอดมันนะคะ เขาก็จะหั่นฝอยๆเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ฝอยแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วเราก็ไปแช่อีกทีนึงนะคะ นี่แช่น้ำเกลือมะนาวไว้ เราก็เอา เนี่ยค่ะ แข็งๆตรงนี้ออกนะคะ เราจะมาซอยใบมะกรูดนะคะ ทอดมันก็ต้องมีใบมะกรูดซอยใช่ไหมคะ นี่เราก็จะมาซ้อนกัน ม้วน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  นะคะ แล้วก็ หั่นฝอยๆค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวเรานะคะก็จะตอกไข่ใส่ นี่เลยนะคะ เอาอีกเอาอีก
ตักเลยค่ะ ใช้ไข่2ฟองนะคะ
เอาไปโอ้โห
ไม่เป็นไร โอเค เปลือกใส่จานเลยค่ะ
แล้วก็อีกฟองหนึ่งนะคะ ใช้ไข่2ฟองนะ
โอเค
นี่เลย
ค่ะ แล้วน้องใบตองก็ตีไข่เลยค่ะ
นี่นะคะ เราก็จะตีไข่ อันนี้ทำไข่เจียวบ่อยนะคะเชี่ยวชาญ
ตีไข่คล่องเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ทำไข่เจียวบ่อยค่ะ
แม่รสจะใช้วิธีการปรุงรสไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าปรุงในไข่ก็จะง่าย ใส่ผงปรุงรสค่ะ
ก็จะตี
น้ำปลานะคะ หลังจากนี้นะคะจะใส่พริกแกงนะคะพริกแกงเผ็ด ค่ะไปตองคนเลยค่ะกดๆนะคะ กดบี้บี้ลงไป
กดบี้บี้ติไปนะทุกคน
กดให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ
สีของไข่เข้มขึ้นนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ นี่นะคะ
นี่ทุกคนเถอะ
ระวังกระเด็นนะคะ
ค่ะ
หลังจากนี้นะคะแม่รสจะใส่หมูสับนะคะทุกคน
หมูสับใส่ลงไป
หมูสับลงไปกดๆเลยค่ะให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ
บีบี้กดๆนะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้สีไข่ของเราหายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะทุกคน อยู่ใต้ล่างสุด
ใช่บีบีนะคะ
กดกดบีบี้นะคะ
นี่นะทุกคนหัวปีเรานะคะแม่รสชอบสูตรนี้มากกว่าสูตรน้ำส้มมะนาวนะคะ
สูตรเมื่อกี้
ใช
เอ้ยใช่สูตรตอนนั้น
่ ตอนนั้นแม่รสทำต้มยำหัวปีนะคะแม่รู้ว่ามันดำกว่าอันนี้ไม่ดำเลยค่ะอันนี้เกลือกับมะนาวนะคะ
ไม่ดำ
ผสมกันไปเลยค่ะกดผสมเลยเอาช้อน2 คันก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ช้อนถนัดไหมคะ โอเค B B B นะคะ
นี่
เหมือนทอดมันทั่วไปเลยนะคะแต่ของเราเป็นทอดมันหมูกับหัวปีนะคะ หลังจากนี้นะคะก็จะใส่ ใบมะกรูดค่ะ
แล้วก็ขยำ
คลุกเคล้า
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ใช่ สิ่งสุดท้ายเลยนะคะก็คือแป้งทอดกรอบนะคะแม่รสใช้แป้งโกกินะคะ ใช้ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะ3ช้อนโต๊ะได้นะคะทุกคนโอเค ผสมคลุกเคล้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำมันนะคะแล้วก็เตรียมทอดกันค่ะ เราใช้ช้อนตักเลยนะคะโอเค ก็ลง ทำเหมือนทอดมันเลยนะคะ อย่างนี้ น่าจะได้สัก6ชิ้นนะคะทอดครั้งละ6ชิ้น แล้วรอให้เหลืองก่อนนะคะ เราค่อยกลับเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนทอดเสร็จเลยนะคะ นี่แม่รถลองกลับให้ดูนะ โอเค เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนทอดเสร็จเลยนะคะทุกคน โอเค
ก็ตอนนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเรานะคะจะมาชิมกันเลยนะคะ เอาชิ้นนี้ก็เลยกันนะทุกคน ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็นี่นะคะคือน้ำจิ้มของเราทุกคนเราก็จะ ตัก นี่เลยนะตัก นี่ ราดเลยนะทุกคนแล้วก็ เป่าก่อนนะทุกคนเพราะว่าเพิ่งทำมาเสร็จๆร้อนๆเลยนะคะ กินกับน้ำจิ้มคือดีดีมากๆอร่อยมากๆ อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็เพื่อนๆนะคะสามารถลองเอาไปทำได้นะคะง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ คืออร่อยมากๆมีความ เผ็ดๆมันๆนะคะ แล้วก็หวานสำหรับน้ำจิ้มด้วยนะคะ ก็เพื่อนๆนะคะลองเอาไปทำได้นะคะ อร่อยมากๆเลยกินกับข้าวคือฟินมากๆเลยนะคะ ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องใบตองกับพี่ใบเตยด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย อร่อยมากๆเลยทุกคน